ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพา เพื่อนๆขึ้นไปเที่ยว เขาวังไทรนะครับ ว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า มองข้างล่างนี่ก็ สองข้างทางก็ ต้นไม้ สมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ ทางขึ้นก็ เป็นคอนกรีตครับสะดวกสบาย ครับมีต้นไม้ ขึ้นหนาแน่นมากเลยครับสองข้างทาง ก็ร่มรื่นนะครับ นก ก็ ร้องส่งเสียงร้องเป็น ระยะระยะนะครับตลอดทาง นกนกชอบอยู่มากครับแถวนี้ ไม่รู้เป็นไรนะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นไม่ยากนะครับเพื่อนๆถนนคอนกรีตแล้วก็ความชันก็ ประมาณยี่สิบ สิบยี่สิบ องศาประมาณนี้ครับ ผู้หญิงที่ กลัวความสูงก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าไม่ได้สูงชันมากนะครับ การโค้งของถนนก็ ไม่ได้โค้งเยอะนะครับไม่เหมือนทางภาคเหนือขึ้นง่ายครับ เพื่อนๆที่อยากจะขึ้นมาเที่ยวชมบรรยากาศ ข้างบนก็ ถ้ายังไม่เคยมาก็ลองขึ้นมาได้นะครับเพราะว่า ก็โอเคอยู่นะครับนะ ครับต้นไม้ขึ้นหนาแน่นมากเลยนะครับสองข้างทางก็ เขียวชอุ่มนะครับสบายตานะครับ ทางก็คอนกรีตตลอดเส้นทาง ครับ ก็เขาวังไทรนี่ก็อยู่ไม่ไกลจากอำเภอแกลงครับก็อยู่ ประมาณสัก สิบ กว่าโลเนี่ยครับไม่ถึงสิบห้าโลครับ ก็ ไปมาก็สะดวกนะครับ ต้นไม้ขึ้น เต็มไปหมดเลยครับ ก็ ให้ความร่มรื่นนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะขึ้น มา ดูวิวข้างบนก็โอเคอยู่ครับนี่ก็ใช้ได้ครับข้างบน ผมก็ขึ้นมาหนนี้หนที่สองแล้วครับแต่ก็อยากจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาส ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูว่าข้างบน มีอะไรบ้างนะครับ ก็ครับเนี่ยก็ระยะทางก็ประมาณสัก ไม่ถึงกิโลก็จะถึงแล้วครับจากปากทางขึ้นมานะ ครับบรรยากาศก็เนี่ยครับจะมี สถานที่ มีสถานที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ ท้องถิ่นประจำที่นี่นะครับนะก็จะมี รูปปั้นแกะแล้วก็กังหัน ตามภาพที่เห็นนะครับ มีบาตรหมุนนะครับ นี่ก็คือ ศาลานะครับ สร้างอย่างสวยงามนะครับ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปนะ เพื่อนๆที่อยากจะขึ้นมาไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เชิญได้เลยนะครับนะ ก็บรรยากาศก็ ก็ดีอยู่ครับสวยงามนะเขาทำได้ได้ดี รอยพระพุทธบาทเขาวังไทรครับ ทำป้ายไว้อย่าง ชัดเจนนะครับก็จะมี ไม้ประดับนี่ที่เห็นก็คือ ปรงนะครับมะพร้าวสีดา ก็จะมี ประชาชนขึ้นมา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับก็จะ เมื่อขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ ที่เห็นนู่นก็จะเป็น ยอดเขาชะเมาครับนู่นอำเภออำเภอเขาชะเมาอันนั้นมีน้ำตกนะครับนะ น้ำตกตลอดทั้งปีครับ ก็จะ เห็น สวนยางพาราครับที่เห็นเขียวๆนะสวนยางพารา ก็เต็มพื้นที่เลยครับ ไกลไปนู่นก็อำเภอเขาชะเมาเลยครับ เลยเขาชะเมาก็เป็นจันทบุรีนะครับทางโน้นครับ นี่ครับลูกใหญ่นี่คือเขาชะเมาครับ ก็จะเห็นวิวได้กว้างอยู่ครับความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเล อันนี้นี่ถนนสามสี่สี่นะที่ไปจันทราดนะครับ เขานี่ก็อยู่ติดถนนเส้นไปจันทร์ไปตราดเลยครับไปอำเภอแกลง ไปมาง่ายครับเส้นนี้ เพื่อนๆที่มีเวลาก็ อยากจะขึ้นมาเที่ยวชมนะก็จะ พบกับ ความร่มรื่นของภูเขาแห่งนี้นะครับเขาวังไทร มาไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไหว้พระบูชาพระนะครับ ครับ ก็ ลองมาขึ้นมาเที่ยวดูครับเพื่อนๆความสวยงาม มีอยู่ทุกที่นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับสวัสดีครับ